Hello สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นะคะก็กลับมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งข้อเก้าหน้าสี่สิบห้าของคณิตศาสตร์มสองเนาะ เรามาต่อกันที่เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดของพี่แล้วนะคะ ยังไงพี่ก็อ้อนๆขอให้น้องๆแบบว่าช่วยกดติดตามกดไลค์กด ให้กำลังใจพี่ด้วยนะคะ พี่จะได้มีแรงใจในการทำ คลิปต่อๆไปให้น้องๆนะคะ อ่าค่ะ เรามาดูโจทย์กันเนาะ ข้อที่เก้าเขาบอกว่าไงบ้าง เขาบอกว่าข้าวปุ้นนะ เนี่ย ข้าวปุ้นเนี่ยเขามี ลูกบาศก์ที่มียาวด้านละ สองจุดห้า เซนเนี่ย ไอ้หนึ่งกล่องเล็กๆอันเนี้ย เนี่ย หนึ่งกล่องเล็กๆอันเนี้ยคือลูกบาศก์เนาะ มันจะมีกว้างคูณยาวคูณสูงที่เป็นระยะเท่ากันก็คือ สองจุดห้า เซนติเมตร มีอยู่ทั้งหมด สามสิบหก ลูก แต่กล่องเล็กๆเนี่ยคือ สองจุดห้า เนาะ กว้างกับสูงอะไรเงี้ยก็คือ สองจุดห้า แล้วว่าข้าวปุ้นเนี่ยเขาสร้าง เขาสร้างกล่อง สร้างกล่องมาอันนี้ เขาบอกว่ากว้างเนี่ย เก้า เซนติเมตร กำหนดว่ากล่องเนี่ยกว้าง เก้า เซนติเมตร ยาว สิบสอง แล้วก็สูง เก้า เซนติเมตร อันนี้ทุกอย่างเป็นเซนติเมตรหมดเนาะ แล้วก็มีเส้นทะแยงมุมที่ สิบเจ็ด เซนติเมตร เขาอยากจะทราบว่ากล่องที่ข้าวปุ้นสร้างอันเนี้ย มันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกันนะคะ พี่ให้เส้นปะเนาะ เส้นทะแยงมุมมันก็คือจากกล่อง จากมุมมันนึงถึงมุมอีกด้านนึง จาก จากมุมล่างสุดไปถึงสู่ สู่ สู่มุม มุมอีกด้านหนึ่งแต่เป็นด้านบน อ่ะ นี่คือเส้นทะแยงมุมเนาะ พี่ก็ ทำเส้นปะ ตึ๊ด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  เราก็ต้องพิสูจน์กันก่อน อ่ะ เป็นเส้นปะ แล้วเราก็มาดูกันว่า พี่กำหนดให้ตัวเส้นปะที่ฐานตรงเนี้ยเป็น x นะ ซึ่งจริงๆแล้วกล่องเนี่ยฐานข้างล่างมันก็ควรจะต้องเป็น สี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย มันก็คือเป็นมุมฉาก นะ อันนี้เรามองจากด้านข้างล่างนะ เดี๋ยวพี่มาวาดรูปใหม่ พี่มาวาดรูป อันนี้คิดคิดแค่ฐานกล่อง ตึ๊ด เดี๋ยวนะ อันนี้ลำเอียง เป็นนิดหนึ่ง ภาพ ภาพวาดจาก ถ้าเรามองจาก top view เนาะ ถ้าเรามองจาก top view ไปเนี่ย ตรงนี้มันก็คือจะเป็น เก้า เซนติเมตร ตรงนี้คือ สิบสอง อันนี้คือที่ตูดมันนะ ตรงนี้คือ x หา x กันนะคะ อ่ะ x ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากที่หนึ่งบวกด้านประกอบมุมฉากที่สอง ก็คือ สิบสอง ยกกำลังสอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด บวก สิบสี่ ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกันได้ อ่า เป็น ห้า เป็น สอง เป็น หนึ่ง สอง ห้า เนาะ เป็น x กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง สอง ห้า เพราะฉะนั้นแล้ว x เดียวคืออะไรเอ่ยที่ยกกำลังแล้วได้ หนึ่ง สอง ห้า คืออะไรเอ่ย ก็คือสิบห้าใช่ปะสิบห้ายกกำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือไม่งั้นแล้วก็มาตั้งเหมือนที่พี่เคยสอนในคลิปก่อนๆเนาะอะไรที่ลงท้ายด้วยห้าก็มีห้าหน้าห้าจะมีอะไรบ้างที่เป็นหนึ่งยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง สองยกกำลังสองเท่ากับสองกฎของมันก็คืออะไรก็ตามที่ยกกำลังสองต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นมีเลขเดียวคือเลขหนึ่งคำตอบของเราคือสิบห้า x คือสิบห้าเพราะฉะนั้นพี่ได้คำตอบของ x ตรงนี้แล้วว่าคือสิบห้า x เท่ากับสิบห้าทีนี้เราก็จะมาทดสอบอีกหนึ่งว่าโอเคได้ข้างล่างฐาน x คือสิบห้าและได้ทแยงมุมคือสิบเจ็ดด้านความสูงของกล่องตรงนี้ของเก้า เราก็เข้ามาเข้าสู่กันก่อนว่า ถ้ามันเป็นจริงนะ ถ้ามันเป็นจริงคือเส้นทแยงมุมตรงนี้กล่องตรงนี้ อ่ะเส้นทแยงมุมตรงนี้คือสิบเจ็ดความสูงคือเก้าและตรงนี้คือ x ที่เราหามาเมื่อกี้นี้เนาะ x เมื่อกี้นี้คือสิบห้าถ้าหากว่ามันเป็นกล่องมุมฉากจริงๆเราจะต้องใช้สูตรของพีทาโกรัสก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากสมมุติฐานของเราตรงนี้คือเป็นมุมฉาก ว่ามันเป็นมุมฉากไหมนะเท่ากับเก้ากำลังสองบวกสิบห้ากำลังสองใช่ปะถ้ามันเท่ากันจริงมันจะเข้าว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ถ้ามันไม่เท่ามันก็คือไม่เข้าเงื่อนไขถูกไหมคะมาเรามาคิดกันทีละ step เนาะสิบเจ็ดกำลังสอง สิบเจ็ดกำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสองหน้าคูณหลังคูณสองแล้วก็หลังกำลังสอง ตีตาราง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าทดสี่ เจ็ด สอง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าทดสี่ เจ็ด สอง สิบสี่บวกตัวทดสี่เป็นสิบแปดทดหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งเป็นสอง แปด เก้า โอเค อันนี้คือสิบเจ็ดด้านฝั่งซ้ายของเราจะได้เป็นสอง แปด เก้า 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 แปด สิบเอ็ด สิบห้ายกกำลังสองเมื่อกี้เราคิดไปแล้วเนาะได้สอง สอง ห้าอ่ะมาดูด้านซ้ายได้แปด สอง แปด เก้านะเก็บไว้ก่อนดูทำด้านขวา อ่ะมาบวกกันได้หกได้ศูนย์ได้สาม สอง แปด เก้าเท่ากันไหมข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันหรือเปล่ามันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบของเราคือ กล่องของข้าวปุ้นที่สร้างมาเนี่ยไม่ได้เป็น กล่องมุมฉากนะ เนี่ยเขาบอกว่า เป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไม่ได้เป็นกล่อง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่ามันไม่เท่ากันไงมันไม่ได้เข้ากฎของพีทาโกรัสถูกปะน้องๆคือถ้าด้านตรงข้ามด้านที่เป็นด้านด้านยาวที่สุดเนี่ย ถ้ามันเท่ากันกับด้านประกอบมันจะต้องเป็นกล่องมุมฉากใช่ปะแต่ถ้ามันน้อยกว่าแบบเนี้ยเราจะตอบว่ามันเป็นมุมแหลมแต่ถ้าเกิดมันว่าถ้าตรงนี้น้อย ถ้าตรงนี้น้อยน้อยกว่าด้านด้านหลังด้านขวาเนี่ยด้านที่ที่บวกกันเนี่ยจะต้องเป็นมุมแหลมแต่ถ้าเกิดฝั่งซ้ายของเราเนี่ยที่เป็น ด้านที่เป็นด้านยาวที่สุดยกกำลังสองแล้วเนี่ยมีค่ามากกว่าที่เอามาบวกกันเนี่ยก็จะกลายเป็นมุมป้านเนาะ พี่ก็จะสรุปเป็นแบบอย่างนี้อีกรอบหนึ่งก็คือ ถ้าน้อยกว่าก็จะกลายเป็น มุม แหลมเดี๋ยวนะถ้าเท่ากับเป็น มุมฉากถ้าน้อยกว่าเป็นมุมแหลมถ้ามากกว่าเป็น มุมป้าน อ่า อันนี้คือ คือ concept ของการทดสอบเนาะอ่า เรามาดูแล้วเรามาดูข้อสองเขาถามว่ากล่องใบนี้จะใส่ลูกบาศก์ ใส่ลูกบาศก์ตามที่เขาพูดต้องการได้หรือไม่อ่ะเรามาดูกันว่าไอ้ไอ้กล่องเล็กๆอันเนี้ยอันหนึ่งเนี่ยมันมีระยะที่ สองจุดห้า ใช่ปะเราก็มาคิดกันเลยตรงนี้มีอยู่สามกล่องนะ สองจุดห้า คูณสามได้เท่าไหร่ได้ เจ็ดจุดห้า อ่ะด้าน ยาว ยาวมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ยาวก็มีสี่ สี่เนาะ มีสี่อัน พี่ก็จะคิด สองจุดห้า คูณสี่เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสิบ อ่ะอันนี้นะด้านยาวสิบแล้วด้านสูงมีกี่กล่องนับหนึ่ง สอง สามด้านสูงก็มีสามกล่องก็คือ สองจุดห้า คูณสามก็เท่ากับ เจ็ดจุดห้า เรามาตรวจสอบกันนะ ด้านกว้างกว้างของกล่องลูกบาศก์ที่เขาพูดมีเนี่ย เจ็ดจุดห้า แต่กล่องที่เขาพูดสร้างเป็นเท่าไหร่เก้าใส่ได้ไหมได้อ่ะดูมาดูด้านตรวจสอบอีกด้าน ด้านยาวด้านยาวกล่องที่เขาพูดสร้างเป็นสิบสองแต่ลูกบาศก์ของเรามีเป็นเท่าไหร่สิบใส่ได้ไหมได้อ่ะถูกอันนี้ได้นะอันนี้ได้อันนี้ได้แล้วความลึกเนี่ยความสูงเนี่ย ลูกบาศก์ทั้งหมดเนี่ยสูง เจ็ดจุดห้า กล่องกว้างกล่องเนี่ย สูงเก้าเพราะฉะนั้นแล้วใส่ได้ปะใส่ได้เพราะว่ามันเล็กกว่าใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่ากล่องใบนี้สามารถใส่ลูกบาศก์ตามที่เขาพูดต้องการได้หรือไม่คำตอบคือได้ เพราะว่าลูกบาศก์ที่รวมกันแล้วเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่ากล่องของข้าวปุ้นนั่นเองจ้ะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นข้อเก้าเนี่ยพี่ขอ จบ การเฉลยแค่นี้นะคะยังไงฝากติดตามพี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ